เอาเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมนะก็พบกับ Eclipse นะฮะหรือสุริยฆาตใน part ที่ 3 นะครับตอนนี้ Kelvin เข้ามาอยู่ในตึกอะไรบางอย่างนะไม่รู้ว่าเป็นตึกอะไรอาจจะเป็นโรงพยาบาลก็ได้นะฮะมีเศษกระดาษกองอยู่ตรงนี้นะครับอ่านไม่ได้ด้วยนี่หนังสือพิมพ์มิสอีกแล้วเหรอฉบับที่ 1 กันยายนอ่านเดี๋ยวต้องฟัง The Shock อีกเนี่ยผมคิดมาตลอดว่าสิ่งลี้ลับทั้งหลายในโลกนี้ผู้คนต่างกุขึ้นมาเองและเป็นความเชื่อแทนทั้งนั้นจนกระทั่งวันที่ผมได้เดินทางไปทดสอบความลี้ลับของบ้านหลังหนึ่งที่ว่ากันว่าจู่ๆก็โผล่ขึ้นมาตรงชายป่าทั้งที่วันก่อนยังเป็นเพียงพงหญ้ารกๆและวันนั้นเองผมก็ได้พบกับสิ่งลี้ลับที่ใครๆเคยพูดถึงและผมก็ต้องยอมรับว่าสิ่งเหล่านั้นไม่ได้เป็นเพียงความเชื่อแต่มันวนเวียนอยู่ในโลกเดียวกับเราเพียงแต่เราสนใจมันมากน้อยแค่ไหนเท่านั้นเอง ผมคงไม่เล่าว่าเกิดอะไรขึ้นอ้าวกูอ่านมาตั้งนานไม่เล่าอ่ะเนี่ยแต่ผมบอกได้ว่าบางทีบ้านหลังที่ผมพูดถึงอาจปรากฏขึ้นมาข้างๆบ้านหรือโรงเรียนของคุณก็ได้และคุณก็คงจะรู้เองถ้าเผลอเตะฟุตบอลพลาดเราต้องวิ่งเข้าไปในบ้านหลังนั้นในเรื่องโดยวอลมอนอะไรวะเนี่ยโฆษณาเว็บไซต์ RPG Maker ภาษาไทยที่รวม resource ไป ในการทำเกมไว้มากที่สุดเหมาะสำหรับผู้ใช้ RPG Maker ทุกเวอร์ชันที่ rpg.in.th ตามนั้นนะฮะ แหม สรุปคือหนังสือพิมพ์มันก็ make sense นะเป็นหนังสือพิมพ์แล้วก็มีโฆษณานะครับตรงนี้ก็เป็นหนังสือแล้วก็ไม่อ่านตอนนี้นะฮะแต่หนังสือพิมพ์มึงอ่านไปแล้ว หนังสือชั้นตรงนี้ไม่อ่านเฉยเลยมี map ด้วย Hospital จัดไปตรงนี้เป็นโรงพยาบาลอย่างที่คิดไว้จริงๆด้วย ตอนนี้อยู่ reception นะห้องด้านขวามี2ด้านซ้ายมี2ขึ้นด้านบนได้2ทางนะครับมีทางเดินตรงกลางอยู่2ที่โอ้โห ชิปไก่แล้วเราจะเจออะไรไม่ชอบมาพากลไหมนะ ฮัลโหลทำไมมีเสียงเพลง เสียงอะไรวะ เสียงอะไรข้างขวาไม่รู้เข้าประตูซ้ายก่อนละจังหวะนี้บอร์ดแจ้งข่าวตัวอักษรมันกลับด้าน What ชิปหายแล้วตัวอักษรกลับด้านเฉยล็อกประตูล็อกครับ ต้องหาทางอื่นอันนี้ทางขึ้นไปชั้นบนนะฮะเดี๋ยวดูห้องนี้ว่าเข้าได้หรือเปล่า Restroom ห้องน้ำก็ล็อก เราไปฝั่งนู้นก่อนดีกว่าก่อนที่จะขึ้นไปชั้นบนนะฮะดูให้แน่ชัดว่าชั้นล่างเราสำรวจครบแล้ว จ๊ะเอ๋มีอะไรหรือเปล่ามีอะไรเปล่าไม่มีนะครับ เอา พังอีกสงสัยต้องขึ้นแล้วก็อ้อมไปฝั่งนู้นแล้วก็ลงฝั่งนู้นแล้วก็ลงมาชั้นหนึ่ง สงสัยต้องไปเข้าฝั่งนี้แล้วไปลงฝั่งนู้นแล้วมาลงมาชั้นหนึ่ง เป็นเพลงเลยโอ้ย นี่สองนัดจัดเต็ม โอ้โหเลือดเหลือ63พระเจ้าจอร์จมันเฝ้าประตูนี่เอง โหห้องคนไข้รวมเสียงหัวใจใครวะเนี่ยนาฬิกาก็หยุดเดินอะไรกันนี่ เอานี่ดันได้เหรอ อาชิบหายแล้วดันได้ก็ไม่บอก กูดันถูกทางปะเนี่ย ถูกอยู่ นี่แหละ เป็น puzzle เล็กน้อยอันนี้ดันออกไปโอเค มาทางนี้แล้วก็ อย่างนี้จัดไปแล้วขึ้นมาทางนี้ what อะไรวะเนี่ย3124 3124ทุกมานั่งจำรหัสอีกแล้ว3124นะจ๊ะ รหัสอะไรก็ไม่รู้ อย่ามีซอมบี้นะ ไม่มีฮะ ข้างบนนี้เข้าได้หรือเปล่า เอา ฉีดวัคซีน
ฉีดวัคซีนจะเจ็บไหมฮะ นิดเดียวเองจัดแอนดี้ แต่ผมจะแข็งแรงขึ้นใช่ไหมฮะ
แน่นอน
งั้นผมฉีดก็ได้ฮะ
<laughs> ต้องอย่างนี้สิลูกพ่อนี่ต้อง
แต่พ่อจะอยู่ด้วยตอนหมอฉีดยาผมใช่ไหมฮะ
อยู่สิ
สัญญานะฮะ
แน่นอนแอนดี้ พ่อสัญญา นั่น อย่าบอกนะไม่ได้อยู่ตอนลูกฉีดยานี่ เป็นพ่อที่แย่มากแอนดี้ โอ้ มาระลึกความหลังในห้องนี้ มี First Aid Kit ตรงนี้จัดไปสิครับ โอ้โหน่าจะบวกเลือดเยอะกว่า Painkiller คิดว่าอย่างนั้นนะจ๊ะ เราขึ้นมาทางนี้ อ๋อมีห้องอีก section หนึ่งด้วยครับใครวางเก้าอี้ตรงนี้วะเนี่ยนี่เราอยู่ห้องตรงไหนนะอุ้ยมันงงนะเนี่ยห้องแป๊บหนึ่งตอนนี้เราน่าจะอยู่ที่ visiting room นะครับไปด้านขวาจะเป็น intensive care ถ้าเกิดลงไปข้างล่างเราจะเป็นห้องทางเดินยาว โอเคน่าจะเดินโอ้โหมีเลือดด้วย Electric switch here เปิดไฟเหรอ โอ้โหมีน้ำพริกเต็มไปหมดเลยอ่ะ โอ้นี่ไม่ใช่แค่2ช้อน โอ้นี่ถูกลากไปตามทางโอ้โหนี่ลากขึ้นไปกินข้างบน ถ้าเราลงทางนี้เราจะเจอกับอะไร ประตูพังอีก นี่ต้องเข้าทางนี้จริงเหรอเนี่ยโอ้ my goodness นั่นอีกหนึ่งตัวปัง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  หมาเปล่าหมาเปล่าเฮ้ยปังปังปังนี่แน่ โอ้ย มีอะไรให้เก็บปะเนี่ยมีแต่บ่อน้ำกับนาฬิกาที่ stop ticking เดี๋ยวนะ <laughs> ให้มาแค่นี้เหรอเศษกระสุนไป 4-5 นัด เพื่อที่จะ อ๋ออย่างน้อยตรงนี้ก็เดินเข้ามาได้ครับ ตรงนี้มี ammo here ขอบคุณมากเลือดเหลือ29แล้วฮะ ลองใช้ first aid ดู บวกเลือดเท่าไหร่ completely recover แสดงว่าเต็มหลอด จัดไป อันนี้อยู่โถงทางเดินด้านขวาแล้วนะฮะซึ่ง เราน่าจะลงไปข้างล่างได้ นะครับตรงนี้มีหนังสืออีกแล้วคัมภีร์ไบเบิลตรงนี้ไม่อ่านอีก เปิดสวิตช์ จัดไป เปิดทำไมวะเนี่ยมันเปิดหรือมันปิด ไม่ใช่ว่ามันเปิดอยู่แล้วเราไปปิดมันนะเนี่ย สวิตช์ไฟฟ้าไม่รู้ว่า เปิดอะไรนะฮะนี่เราข้ามมาฝั่งนี้ได้แล้ว ประตูมันล็อกนะเราเข้ามาไม่ได้ ฮัลโหล นี่ไง painkiller ขอบคุณมากอันนี้อะไรที่ต้องการมีสวิตช์อีกแล้วอ่ะ เปิดทุกอันเลยนะเนี่ยเอามันทุกดอกอะทีนี้เรากลับไปครับแล้วก็ห้อง ด้านบนยังมีอีกห้องหนึ่ง ใช่หรือไม่ ฮัลโหล เข้ามาหัวใจเต้นอีกแล้วเหรอ มีเลือดด้วยครับ แสดงว่าต้องมี ซอมบี้ไม่มีเว้ยมีกล่องถูกล็อกรหัส4หลักเดี๋ยว <laughs> ลืมไปแล้วรหัสอะไร3124ใช่ไหม3124ปิ้งปองคุณได้ restroom key อ้าวจัดไป save เพื่อความปลอดภัย restroom อยู่ฝั่งซ้ายสุดนู่นเลยนะฮะ ประตูนี้พังโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยนี่นี่เอ้ยหลบนี่นี่เฮ้ยทำไมมันติกเราสองรอบเมื่อกี้ โหโคตรขี้โกง restroom มันอยู่ฝั่งนู้นเลยครับ คุณผู้ชมครับ เราจะไปโอ้โหประตูพังเดินอ้อมอีกแล้ว อ้อมฝั่งนี้ขึ้นไปด้านบน ได้โปรดอย่ามีตัวอะไรทำร้ายกันเลยเดินฟันฟันอัด อัดอัดฟัน ประตูนี้พังใช่ไหม อ้อมไกลมากบอกเลยระหว่างทางนี้ต้องเจอฮัลโหลห้ามมีใครโผล่มาห้ามลงทางประตูมันจะพังเลยนักหนาเนี่ยฮะห้องน้ำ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 ฮัลโหลฮัลโหล <laughs> ตีกวาดตีกวาดตีกวาดห้องนี้ ฮัลโหล ใครอยู่ไหมครับ โอ้มีบันไดลงไปด้วยอ่ะ นี่มัน restroom จริงปะเนี่ย นี่ไงนั่นอันนี้น่าจะเป็นประตูห้องน้ำเดี๋ยวลงไปข้างล่าง โอ้ลงมาท่ออีกแล้วเหรอ โอ้ my goodness ตีรัวตีรัวใครก็จะมาไม่ได้ทีเนี้ยโอเคในเมื่อถ้ามันเป็นที่เดิมเราก็ต้องแบบว่าคุ้นชินกับมันนะฮะโดยการ ขึ้นมาแล้วก็เลี้ยวขวา ตรงไปจะเจอกับอะไรสะพานขาดสะพานขาด สะพานขาดนี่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 มันถึกขึ้นหรือเปล่าวะเนี่ย ทำไมความรู้สึกว่าเราตีมัน3ที ปกติต้อง2ทีนี่หว่า นี่มันที่เดิมเลยนะเนี่ยท่อนี่เหมือนเดิมเป๊ะเลยครับ อย่าบอกนะมันจะขึ้นไปท่อเดิมไอ้ตรงโอ้โหมีทางขึ้นตรงนี้ด้วยครับ คุณไปเจออะไร พ่อฮะ อุ้ย ไม่เป็นไรแอนดี้ทุกอย่างจะต้องเรียบร้อย อะไรวะโอ้โหนี่มัน flashback กลับไปที่เหตุการณ์เดิม พวกแกอยากเล่นกับฉันนักใช่ไหม ก็ได้งั้นฉันก็เล่นกับพวกแกเอง ทีนี้ตาแกแล้วคุณพ่อ <laughs> ตอนนี้แหละบิชอปยิงมันเลย เฮ้ยฮะ แล้วยิงโดนลูกตัวเองปะเนี่ย ยิงโดนแอนดี้หรือเปล่า เอา สถานีตำรวจอยู่หลังโรงเรียนต้องหาทางไปให้ถึงให้ได้ สถานีตำรวจอยู่หลังโรงเรียนแล้วนี่เราอยู่หลังโรงเรียนเหรอหมาจะหอนทำไมเนี่ยไม่น่าออกมาข้างนอกเลย นี่มีทางไปด้วยครับเดี๋ยวดูรอบๆก่อนว่ามีอะไรบ้าง มี painkiller ซ่อนอยู่ก็เป็นได้อันนี้มันคือ ประตูพัง ฉะนั้นเราต้องลงมาด้านล่าง พรึบ เอาอีกแล้ว นี่คือโรงเรียน <laughs> โอ้ school map Oh my god ชีวิต จะเจออะไรนักหนาเนี่ยโอ้ แล้วตอนนี้เราอยู่ไหนนั่นไง police station courtyard นี่คือไอ้ตรงที่เราเพิ่งขึ้นมาจากท่อน้ำเมื่อกี้นี้ฉะนั้นเราลงประตูด้านล่าง police station นี่อยู่ตรงนี้นะฮะเราต้องหาทางไปปื๊บป๊าบรับโชคจัดไป แต่มันจะไปได้ง่ายขนาดนั้นเหรอ อันนี้ต้องถามคนสร้างเกมนะฮะอะไรเอ่ย Ammo here ขอบคุณครับ ประตูอย่าล็อกเลย เฮ้ย นั่นแอนดี้นี่ แอนดี้เดี๋ยว นั่นเขาแน่แอนดี้ลูกอยู่ไหน Ammo อีกแล้วจัดไป แอนดี้เดินมาในประตูถูกล็อกมีข้อความอย่างเขียนไว้ถึงมิสเตอร์มอร์ตันฉันใส่รหัสล็อกประตูห้องพักครูไว้คิดว่าคุณคงจำรหัสได้ลองไปที่ห้องดนตรี Music Room ดูสิคำตอบอยู่บนกระดานดำ Music Room คำใบ้คือ Grand Messe et Admina Weisse Hom Messe กูรู้เรื่องมากเลย ห้องดนตรีนะครับ Music Room อยู่ไหนวะ Music Room อยู่ชั้น2นะห้องข้างๆ Locker Room โอเคเดี๋ยวเราไปดู ตรงประตูพังอีกแล้ว เฮ้ย นี่เราขึ้นมาชั้น2แล้วนะต้องไปด้านล่างตรงดิ่งไป Music Room เลยได้ไหมเนี่ย Music Room อยู่ฝั่งนี้นะครับ Music I like the music นี่ไง คำตอบอยู่บนกระดานดำ ตรงนี้สินะตรงนี้มี list รายชื่อผู้โด่งดังอยู่บนกระดานแอนโทนิโออันนี้ไม่ใช่ต้องเป็นเมสเซ่แกรนเมสนี่ไงอันนี้แน่นอนรหัส4ตัวแล้วคุณควรจะจำมันไหนใน1756หรือ1791หรือต้องจำ27หรือจำ5หรืออะไรวะเนี่ย งง แต่อันนี้ใช่แน่นอนเรา เมื่อกี้จดเลขไว้แล้วฮะ อุ้ย I can't check the piano มีเลือดอยู่บนนั้น ชิบหายแล้วกดจนเลือดออก โอ้กดเสร็จมีเพลงด้วยมีเลือดอยู่ต้องไปเอาอะไรทิชชู่มาเช็ดปะเนี่ย แต่เราได้ตัวเลขมาแล้วฮะแต่ไม่รู้ว่าเลขไหนนะโอ้โหนี่ ผมตี2ทีเมื่อกี้ เช็คมันทุกห้องมีน้ำด้วย น้ำนี่มัน chemical B ไม่ใช่น้ำครับเป็น chemical B ไม่รู้ว่าหมายความว่าอะไรหรือว่าเราเอาเคมีนั้นมาไอ้นี่ได้เอามาเช็ดอาจจะเป็นแอลกอฮอล์ไม่ใช่นี่หว่า <laughs> แสดงว่าต้องหาผ้าครับน่าจะมีผ้าที่ไหนสักแห่งหนึ่ง เราเดินไปให้ทั่วเดี๋ยวก็เจอเองนะครับ จังหวะนี้ ฝั่งขวาเรายังไม่เคยมานี่หว่า นี่ห้องอะไรอะ Library ล็อก ต้องการกุญแจ ประตูเสีย หาทางอื่น อันนี้เข้าได้ ตรงนี้มีหนังสือเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ แล้วก็ไม่บอกเลยประวัติศาสตร์อะไรโอ้ยหนึ่งหนึ่งนี่นี่นี่ โอ้โหเสียเลือดอีกแล้ว painkiller จัดมา1ดอกอันนี้อะไร painkiller ขอบคุณครับ หนังสืออีกแล้วหนังสือเกี่ยวกับประวัติศาสตร์และเข้ามานี้ให้โดนตี2ที ไปดูชั้นล่างก่อน ชั้นล่างเรายังไม่ลงสำรวจเลยฮะ แต่เราได้รหัสมาแล้ว ข้างบนนี้แล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหตี3ทีเลยเหรอ โอ้โห โดนทีละ10ทีละ10ตายตายตายนี่ห้องโถงที่กรประตูถูกลวดพันไว้แน่นหนาจนแทบเปิดไม่ได้ต้องการสารเคมีบางอย่างมาละลายลวด เรามีเนี่ยเราเก็บมา เนี่ยสารเคมีอ่ะอ๋อต้องเอาไปผสมเพื่อ ทำให้มันเป็นกรด จัดไปต้องหา chemical อีกอันหนึ่งใช่ไหมนี่ไงเจอแล้ว chemical C จัดไปได้แล้วฮะ ผสมได้ไหม หรือต้องหา chemical A ด้วยชัวร์เลยผมว่า chemical A อยู่ไหนนะนี่เรากลับทางนี้ไม่ได้เลยเหรอโอ้โหจริงดิแป๊บหนึ่งนะครับ map classroom นี่เราเข้าไปแล้ว hall นี่เป็นประตูที่เราเข้าไม่ได้ ห้องชั้น2ด้านบนเราเข้าบ้างหรือยังวะเนี่ยหรือเป็นเพราะเราเข้าไม่ได้ประตูมันล็อกนี่ไงประตูมันพัง แล้วถ้าเกิดเราว่าฝั่งนู้นเรายังไม่ได้ ไปนี่หว่า นี่ครับถ้าเจอไม่เอ่ยฮัลโหลไม่เอา โอเค อันนี้คือห้อง เลสอุ๊ย ใครร้องไห้อะมีน้ำพริกตรงนี้ด้วยมี message เขียนไว้ด้วยเลือดอ่านก็ไม่ได้ใครร้องไห้เอ่ยโอ้นี่กูโง่มากเลยกูเข้ามาหามันนี่โอ๊ยโอ๊ยตกใจ เสียงประตู มีรูตรงนี้ด้วยมีน้ำพริกประตูล็อกดูเหมือนว่ามีใครร้องไห้อยู่ข้างในมองเข้าไปไหมจัดไป1 2 3ไม่มีใครเลยขอบคุณมากครับ นี้มีรูหนูด้วย แล้วให้เราเข้ามาทำไมวะเนี่ย ไอ้ใครเปิดประตูมา ไหนบอกไม่มีใครไง ไหนบอกไม่มีใครไง โอ้ อ้า โอ้ เอ้า เกม โอ้โหแล้วมันเริ่มอะไรตรงนี้เนี่ยคุณเจ้า นี่แน่นี่แน่ ขอบอกเลยว่าเริ่มตั้งแต่ยังไม่ได้ไอเนี่ยแผนที่โรงเรียนน่ะคิดดูโอ้โห กูจะร้องไห้โอเคเรากลับมาแล้วนะฮะไอห้องนี้แหละห้องตัวกวนตีนเลยเข้าไปแล้ว โดนผีผู้หญิงจับหักคอในห้องน้ำเฉยเลยงง โอ้ยโอเคเราติดปัญหาอย่างหนึ่งคือเราต้องหา chemical ตัว A ให้ได้นะครับซึ่ง ยังไม่รู้ว่า จะต้องหาที่ไหน อาจจะเป็นห้องที่ มันล็อกประตูไว้แล้วใส่รหัสห้องไหนวะเนี่ย ห้องนี้โหมาถึงเจอเลยคำใบ้คือไอเนี่ยครับ เราใส่โอ้โห ให้ใส่เป็นอย่างนี้เลยเหรอ โอ้แม่เจ้าเราก็นึกว่าให้ใส่เป็นตัวเลขอย่างเดียวเอาเวนงั้นนี่ต้องขึ้นไปดูใหม่เลยครับเราก็จำมาแต่ตัวเลขเวนกรรมรหัสมันมีอยู่6ตัวอักษรนะฮะ Wolfgang Amadeus Mozart หรือจะเป็นโมซาร์ทวะเพราะว่า6ตัวอักษรมีแค่คำว่าโมซาร์ทคำเดียวครับจัดไป น่าจะใช่ โม ซาร์ท ตกลง เรียบร้อย ไม่น่าฉลาดเลยโอ้โอ้นี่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 คิดโหมัน critical hit ใส่เราเหรอเนี่ย พระเจ้าจอร์จ มันทำได้ยังไง เกือบตายแล้วไหมล่ะ ฮัลโหลหนังสือเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์แล้วก็ไม่อ่านด้วยนะ ammo นี่ถ้าไม่มีกุญแจในนี้นี่เป็นหมาเลยนะ Library Key จัดไปโอเคเรียบร้อยเราไป Library กันดีกว่านะฮะชั้น2ขวาบนโอเค ไปแล้วเด้อ มันเดินไกลมากคือประตูที่เชื่อมกันน่ะ มันพังหมดเลยครับ ฉะนั้นเราก็เลยต้องอ้อมไกล ลงมาทางนี้แล้วก็ ไปทางโถงข้างล่างแล้วก็ขึ้นด้านบนอีกทีหนึ่งนะฮะ ก่อนจะไปถึงนี่น่าจะโดน unlock จัดไป โอ้มีเสียงสวดอีกแล้ว นั่นมีสารเคมีอยู่ในนี้ ทำอะไรอย่าเดินอ้อมแป๊บ นั่นแน่ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกไม่ได้หรอก มาดิมาดิเฮ้ยนี่นี่ ทำไมตีไม่ได้นี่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 เกือบมาอีกตัวหนึ่งมานี่นี่นี่ movement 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 นี่ตายห่าหมดแล้วทีนี้หนังสือเกี่ยวกับ Black Magic เวทมนต์ดำด้วยห้องนี้ไม่มีอะไรเลยครับ มีด้านซ้ายนี่ นี่ไง First Aid Kit ไม่มีสารเคมีอะไรเลือดตรงนี้ก็มี จุด save โอ้โหเป็น พระคุณอย่างมาก อ๋อเราลงอ้อมมาตรงนี้เดี๋ยวโอ้ยนี่โอ้ critical อีกต่างหาก เอาไป1เม็ดกับ painkiller จัดไปห้องนี้เราเข้าได้ห้องนี้สุดเป็นห้องเคมีนะ นี่ไง สารเคมี A จัดไปผสมได้ยังเนี่ย A B C เอายังผสมไม่ได้อีกเหรอหมดแล้วแถวนี้นี่ไง ฉันได้ใช้อุปกรณ์ทางเคมีนี้ผสมสารเคมีได้ ส่วนผสมแรกอ้าว A B ผสมสารเคมีดังนี้ใช่ ไม่อ้าว ชิบหายไม่ได้ผลด้วยถ้าเป็น B A B A C ล่ะ ไม่ได้ผลอีกสุ่มเลยแล้วกัน C A B อ่ะต้องได้แหละแคปไม่ได้ผลอีก C A อ่ะอันนี้ต้องได้ เยี่ยม Acid Spray เย้ เราไปละลายกรดได้แล้วละลายกรดลดแน่นเฟ้อประตูพังอีกแล้ว ลงชั้นล่างนี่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 ละลายกรดก่อน use acid ใช่ เข้าได้แล้วครับWhat แอนเดรีย คุณยกมือขึ้นเดี๋ยวนี้ แอนเดรียแอนเดรียตื่นสิ หนูไม่เป็นไรนะแล้วใครเดินหันหลังมาเนี่ยระวัง มากับฉันอีกไม่นานพิธีทั้งหมดก็จะสมบูรณ์ พิธีอะไรของแก แอนเดรีย แอนเดรียไปแล้วฮะ บ้าจริง โอ้โห boss fight เหรอเนี่ยโอ้ยยิงได้ปะเนี่ย นี่ โอ้ยิงแล้วหายไปเลย โอ้ยโอ้ยโหมี backstab ด้วยนี่อะไรอะ ลบสัญลักษณ์ โอเคอย่านี่นี่หลบไปหลบไปนี่เต็มกระสุนมาเพื่อมึงโดยเฉพาะ เอาลบหมดทีนี้ลบยิงแบบไม่โดนเขาเรียกยิงขู่จัดไปมีก็เนี่ยยังอีกนี่แน่ยิงไม่โดนเขาเรียกว่ายิงขู่ มีก็เนี่ย ไหนวะ เอาไม่มีแล้วเหรอ นี่ไง ลบ หลบไปมันหลบเราหลบลูกกระสุนเฉยเลย หมดยังเนี่ย หมดแล้วเราเข้าห้องนี้ได้ ประตูโอ้โหล็อกดาวน์ ชิบหายแล้วจังหวะนี้ ทำไมต้องเดินหันหลังด้วยฮะไม่เข้าใจ ประตูนี้ล่ะ ล็อกมันต้องมีอีกสองตาเนี่ยหาไม่เจอว่ะ ชิบหายแล้วหนังสืออ่านทำไมเนี่ย นี่ หลบไป หลบไปหลบไปหลบไปนี่โอ้เลื่อนเหลือ22แป๊บนึง เติมแป๊บ โอเค มันอยู่ตรงไหนอีกอะ ได้โอ้โหมันแช่งเรานี่โอ้โหมันหลบอยู่ตรงนี้หลบหลังตู้ อีกอันนึงอยู่หลังตู้ชัวร์นี่ไงโอ้โหหลบซะหาไม่เจอเลย เรียบร้อย ต้องรีบไปช่วยแอนเดีย ทำไมเป็นภาษาอังกฤษแล้ววะ ถ้าเข้ามาใกล้อีกแล้วก็ฉันจะยิงเธอซะ นี่มันเหมือนกับวันนั้นเลย พ่อฮะ อย่าเข้ามานะเว้ย อุ้ย ไม่นะ แอนเดรีย เอา อยู่ที่ไหนแล้วเนี่ยนี่มันสถานีตำรวจปะเนี่ย นี่ไง เกิดอะไรขึ้นกับที่นี่เนี่ย ฮัลโหล แล้วทำไมห้องมันแบบ กลายเป็น อะไรไปหมดแล้ววะเนี่ย เดินมั่วมากแล้วจังหวะนี้ ฮัลโหล เอาประตูเข้าไม่ได้เดินอ้อมแล้วกัน โอ้เข้าได้ ปล่อยเธอซะ สุริยคราสใกล้เต็มดวงแล้วแค่จัดการเธอพิธีกรรมทั้งหมดก็เสร็จสิ้นแล้วฉัน ก็จะได้ร่างใหม่ อ๋อแสดงว่าแอนเดียพูดจริงอะไรนะ เอาแอนดี้ก็มา แอนดี้ อะไรวะเนี่ยงง เอา เฮ้ยมีปืนด้วย
ทั้งหมดนี้เป็นเพราะแกคนเดียว แกฆ่ารีเบคก้าเปลี่ยนเธอให้กลายเป็นปีศาจแกต้องชดใช้
รีเบคก้าตายแล้วเหรอ ฉันให้หนูทำงั้นไม่ได้หรอกแอนเดรียถอยออกมาแล้วส่งปืนให้ฉันเถอะ
ไม่ รีเบคก้า พี่หนูเธอเป็นคนเดียวที่สำคัญที่สุดสำหรับหนู แต่เธอจากไปแล้ว คุณไม่รู้หรอกว่ามันรู้สึกยังไงคุณไม่เข้าใจที่ต้องสูญเสียคนสำคัญไปหรอก
นั่นไม่จริง ฉันเสียแอนดี้ลูกชายฉันไป
คุณตาบอดหรือยังไงแต่ผู้ชายคนนี้แอนดี้คุณเจอเขาแล้วพาเขากลับไปสิ
ไม่ ฉันไม่มีทางพาเขากลับไปได้
ทำไมล่ะ
ก็เพราะเขาตายไปแล้ว
อะไรนะ
ตายแล้วเหรอ เรื่องราวในวันนั้นมันเกิดขึ้นเร็วมากคู่หูตะโกนบอกฉันให้ยิงฮาวี่ไอ้คนร้ายนั่น ฉันเลยหยิบปืนแล้วก็เหนี่ยวไกแต่ฉันก็พลาด ฉันยิงถูกแอนดี้ ฉันฆ่าลูกของฉันเอง ต่อให้ฉันอยากบอกว่าฉันรักเขามากแค่ไหน ฉันก็บอกเขาไม่ได้อีกแล้ว แอนดี้ลูกพ่อ พ่อขอโทษ
ถ้าคุณให้เธอฆ่าฉัน โลกวิญญาณนี้ก็จะหายไป คุณจะไม่ได้เจอลูกชายอีก ฉะนั้นหากอยากอยู่กับลูก ล้างบาปสิ่งที่ทำลงไปมันก็ง่ายๆ แค่ฆ่าเธอซะ อะไรนะ นี่เป็นโอกาสเดียวเท่านั้น ลงมือเลย ใครจะไปเชื่อมันล่ะ
Kelvin พ่อฮะ
ชำระบาปให้ตัวเองเพื่ออยู่กับแอนดี้ละเว้นแอนเดียและยอมรับบาป ต้องเลือกข้อนี้ที่สมกับเป็นพระเอก
ขอโทษนะ Kelvin ฉันให้คุณมาขวางทางไม่ได้ ฉันต้องล้างแค้นให้พี่สาวฉัน
เอา ยิงเราเหรอ พ่อฮะพ่อพาผมกลับบ้านใช่ไหม ใช่แล้วแอนดี้พ่อจะไม่ทิ้งลูกไปไหนอีกแล้ว เสียใจด้วยนะเซรา เขาไม่รอด
อะไรนะ
เราส่งทีมไปกู้ร่างเขาขึ้นมาแล้วอ๋อนี่ตั้งแต่
ไม่นะ Kelvin
ที่รถคว่ำลงไป หุบเขาเลยฮะเอาแอนดี้ยังอยู่เหรอ แม่ดูเศร้าๆนะฮะเราพาแม่มาอยู่กับเราด้วยไหมฮะพ่อ ได้สิอ๋อนั่นวิญญาณนี่หว่า ได้สิลูกเอ้า เมื่อสุริยคราสเขาหน้ามาถึงเราจะได้อยู่ด้วยกันอีก จบแล้ว โอ้โหเนื้อเรื่องที่ กินใจจบไปแล้วกับฝั่ง Kelvin นะฮะเดี๋ยวก่อนที่เราจะสรุปอะไรนะเดี๋ยวเรามาเล่นแอนเดรีย อีกรอบหนึ่งใน part ที่4นะฮะคุณพบกับ Kelvin bad ending อ๋อ แสดงว่าถ้าเกิดว่าตอนนั้นที่เราเลือกเชื่อแอนเดียแอนเดียน่าจะไม่ยิงเรานะฮะตอนสุดท้ายที่เราเลือกรับบาปเองก็แอนเดียก็เลยยิงเรานะเพราะเราไม่เชื่อเขาเจอกันใหม่ part หน้านะ See you again today เจอปืนครับ